สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แลนแลนพาเที่ยวพาเพื่อนๆมาอยู่ที่ตลาดนัดบอนสีหลังวัดป่าเลไลนะคะ เราพาเพื่อนๆมาอัปเดตราคาบอนสีกันค่ะ บอนสีที่ตลาดหลังวัดป่าเลไลนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าบอนสีเยอะมากเลยค่ะ แล้วราคาตอนนี้ก็ drop ลงมาเยอะแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจอยากจะเก็บบอนสี ก็แนะนำอีกที่หนึ่งก็คือตลาดหลังวัดป่าเลไลค่ะ มาเจออีกร้านหนึ่งแล้วค่ะ อันนี้นางไหมหรือพระนครเนี่ย
ไหน
ราคาเท่าไหร่คะต้นนี้
อยู่ที่1,300ค่ะ
1,300แล้วต้นข้างหน้านี่ราคาใบสีขาว
อันนั้นเป็นกวนอิมค่ะ
กวนอิมราคาเท่าไหร่คะ
400ค่ะ
400แล้วต้นนี้ราคา
หนุมานจองถนนค่ะ 800
จองสนนราคาเท่าไหร่คะ800 แล้วต้นนี้
ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นไม้กาบค่ะพี่
ไม้กาบราคาเท่าไหร่คะ
800ค่ะ
800 สวยเนาะ
แล้วก็จะมีทรายชนนี่ค่ะ
ชายชนต้นเล็กนี่ราคา
1,500ค่ะ อันนี้สวยนะคะ
1,500 หลวงราชนี่ราคา
หลวงราชอยู่ที่900ค่ะ
900มะขวานนี่ราคา
มัคควาน600ค่ะ
600เทพเทวา
เทพเทวานี่อยู่ที่800ค่ะ
อันนี้พญาสุโขทัย
อันนี้พญาสุโขทัยเท่าไหร่650จ้ะ
650มะขวานต้นนี้
อันนี้600
600อันนี้ราคาเท่ากันใช่ไหมคะสองต้นนี้
เท่ากันค่ะ แล้วก็จะมีนางพิ้ว
แล้ว อันนี้คืออะไรคะ
นางพิ้วค่ะ
นางพริ้วราคาเท่าไหร่คะ
1,200
สวยเนาะอันนี้ราคาออกศึก
ออกศึก850ค่ะ
850แล้วต้นนี้ค่ะ
ต้นนี้กวนกินารีปีกินารีใช่ปะ
กวนอูค่ะกวนอูกวนอูราคาเท่าไหร่คะ
กวนอูค่ะ กวนอูอยู่ที่700ค่ะ แล้วก็มีปีกิ
700แล้วม้าสีหมอกนี่นะคะ
ม้าสีหมอกอยู่ที่600ค่ะ
จอมทัพค่ะ
จอมทัพนี่500ค่ะ
พระนารายณ์ปะค่ะตอนเนี้ย
พระนารายณ์ 850ค่ะ
850 แล้วก็ปีกินรีนี่นะคะ
ค่ะ ปีกินารีนี่อยู่ที่750ค่ะ
750ต้นนี้คืออะไรเอ่ย
หนุมานจอมถนน
จองถนนราคาเท่าไหร่คะ
1,000ค่ะ
1,000แล้วนี่นะคะ
ต้นอันนี้อยู่ที่
งอถอดรูปราคาเท่าไหร่คะ
180
180แล้วถัดมานี่นะคะ
อันนี้เป็นลูกไม้ค่ะลูกไม้ด่างค่ะด่างขาวด่างเขียวด่าง
ลูกไม้ ด่างเขียวโอ้จริงดูดิสวยอ่ะดูดิเริ่มออกแล้วว่าสีเขาเริ่มออกแล้วต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้อยู่ที่550
550แล้วต้นนี้ราคา
850
850แล้วต้นนี้สวยๆนี่ราคา
พญาพัน อันนี้อยู่ที่1,800ค่ะพญาพันวัง
1,800พญาพันวัง
ค่ะ
ห
แล้วก็มี หงเหิน
งเหินเท่าไหร่คะ
650
600แล้วนี่นะคะสีเขียวจุดๆเนี่ย
อันนี้คือ เกต
ยอดมงกุฎ
ยอดมงกุฎกายค่ะ เป็นด่างอะค่ะเนี่ย
อ๋อกลายมาเป็นด่าง
อันนี้อยู่ ไม่แพงค่ะอันนี้อยู่ที่850
850นะคะอันนี้ไก่
ไก่อมรินทร์ค่ะ อยู่ที่400ค่ะ
มรินอยู่ที่ 400อันนี้ไก่มเหสวนเท่าไหร่คะ
อันนี้เป็นไก่มเหสวนค่ะ 850
850
แล้วก็มีเนี่ย
ที่ ที่นี่นะคะ
ค่ะ
สัจธรรม
จะทำ850
850สาวสันกำแพ
ค่ะ
ง ราคา650ค่ะเพื่อนๆอุ้ยบอนร้านนี้แบบชื่อแปลกๆสวยๆทั้งนั้นเลยฝากเบอร์ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ฝากเบอร์ได้อ่ะ
ฝากเบอร์
083ค่ะ
083ค่ะ
264ค่ะ
264
3986ค่ะ
3986เพื่อนๆท่านใดสนใจบอนร้านนี้นะคะบอนสวยๆร้านนี้นะคะโทรติดต่อน้องเขามาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ แต่ที่นี่บอนเยอะนะคะบอนเยอะแล้วก็สีสวยทั้งนั้นเลยเป็นบอนหายากทั้งนั้นเลยใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ นางเสือดาว
เดี๋ยว หนูจำเพจพี่ไม่
แลนแลนพาเที่ยวค่ะเข้าไปชมได้นางเสือดาวราคาเท่าไหร่คะ
อ๋อ นางเสือดาว 1,000ค่ะเป็นต้นแม
1,000
่
ต้นแม่นะคะต้นตั้งแม่นะคะ1,000 บาทเหมือนกันไหมคะ
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันนะคะแล้วหงสุวรรณนี่ราคาเท่าไหร่คะ
800ค่ะ
800กิลินีมีหัวต้นตั้งแม่ราคาเท่าไหร่คะ
1,500ค่ะ
1,500กิลินีต้นเล็กลงมาหน่อยก็
ก็
550 300
ค่ะ
แล้วก็มี250ค่ะ
ค่ะต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองได้นะคะ
ค่ะ
เสือดาวต้นเล็กนี่250ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนี่ราคาเท่าไหร่คะ
300ค่ะพี่
300แล้วมิ่งมงคลนี่ราคา
ม่วงมงคลนี่250ค่ะ
อันนี้เป็น
ม่วงค่ะ
ม่วงมงคลอ๋อสีเขายังไม่ออกเนาะเขาต้นเล็กอยู่เนาะ
ใช่ค่ะหน้าหนาวมันจะกัดสีช้าหน่อย
อ๋อโอเค กวนอูนี่ราคาเท่าไหร่คะ
400ค่ะพี่
400แล้วนี่ราคาเพชรพันล้าน
100ค่ะ
เพชรพันล้านราคาน่ารักจังเลยแล้วต้นนี้ราคา
อันนี
สีเขาเริ่มออกแล้ว
้ ค่ะ250ได้ 200
200 อ๋อ คือราคาต่อรองกันได้อยู่แล้วอ๋อ
ได้
นางวารีราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะต้นนี้
ค่ะ 200ค่ะ
200
ตัดสีแล้ว
จันขาวนี่ราคา
จันขาวได้400ค่ะพี่
แล้วข้างในจัน
อันนี้จันนาคค่ะ
นาคราคาเท่าไหร่คะ
จันนาคนี่700ค่ะ
700แล้วจันเงินนี่นะคะ
จันเงิน2,500ค่ะ
แล้วจัน
อันนี้สีมหาโพธิ์ 3,000 ค่ะ
ศรีมหาโพธิ์ 3,000นะคะ
อ่า
โอเคฝากเบอร์ไหมคะ
061ค่ะ
061
076
076
9026ค่ะ
9026โอ
ค่ะ
เคค่ะเพื่อนๆท่านใดสนใจบอนร้านนี้โทรมาสอบถามได้นะคะ ขายประจำอยู่ที่หลังวัดป่าเรไรค่ะตลาดต้นไม้ ตลาดบอนสีตอนนี้เลยนะคะหลังวัดป่าเรไรค่ะเพื่อนๆท่านใดสนใจโทรสอบถามมาได้ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เงาะถอดรูปนี่ราคา100 บาททุกกระถางไหมคะ โอ้ยดูสิคะเงาะถอดรูป ราคาน่ารักจังเลยค่ะกระถางละ100 บาท แล้วตรงนี้ก้านสีดำนี่ชื่ออะไรคะสวยจังเนี่ยมีชื่อไหมคะ
ลูกไม้
ลูกไม้นะคะถาดนี้ราคา200ทุกต้นนะคะ มีลูกไม้แล้วก็มี มีปีกกินรีและใบสีแดงยาวๆนี่อะไรคะ
กินนารีค่ะเขาจะแผงแล้ว
ตรงนี้ราคา200 บาทค่ะถาดนี้ส่วนถาดนี้200ถึง250เป็นลูกไม้ค่ะเป็นลูกไม้สวยๆค่ะน่าเก็บมากเลยลูกไม้ราคาน่ารักน่ารัก แล้วนี่ฮกหลงขาวฮกหลงขาวนานๆจะเจอค่ะฮกหลงขาว ต้นนี้ราคาอยู่ที่490ค่ะ แหลมทองแหลมทองนี่350ค่ะเสือดาวต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะ
350
350คุณหญิงทองม้วนนี่ราคาเท่าไหร่คะ
800ค่ะมีสองต้น
คุณหญิงทองม้วนมี2ต้นราคา800 บาทค่ะแล้ว หนุมานนี่300ทั้ง2ต้นเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ผีเสื้อสมุทรต้นนี้250ผีเสื้อสมุทรมี 2 ต้น
เขาจะมีลายที่หน้าใบอะค่ะอันไหนคะ ใช้ดินเขาแห้งค่ะ
นางไหม
เราไม่ได้ใช้ดินเพราะว่า
นางไหม
ค่ะเพราะว่าเขาชอบดินแบบ
200 บาทค่ะราคาน่ารักมากเลย
โตนเป็นยังไงลอง
ต้นนี้ชื่ออะไรคะเนี่ย ต้นนี้ชื่ออะไรคะ
ดาวเพียงดินค่ะ
ดาวเพียงดิน350ค่ะดาวเพียงดิน
คล้ายๆเสือดาว
อือฮึแล้วนี่เสือพรานใช่ไหมคะเอ้ย
อันนี้เป็นเลมอน
เลมอน
เลมอนร้อย
คล้ายเสือพรานเนาะ ราคา200 บาท เลมอนราคา200 บาทค่ะ แล้วนี่ ราคา500 บาทมีราคาเท่ากันไหมคะสีกระถางเนี่ย แล้วราคา100นี่เป็นลูกไม้หรือว่ามีชื่อคะ
ลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้ ลูกไม้กระถาง4 นิ้วนี่ราคา100 บาทค่ะ ราคา100 บาท โอ้ยดูบอนราคาน่ารักจังเลยค่ะ บอนต้นนี้คืออะไรคะเนี่ยราคา300 บาทนี่ ฮองเฮา
200ค่ะของเขา
200ใช่ไหมคะฮองเฮานี่200ถาดนี้ราคา100 บาทค่ะทั้งถาดเลย นางวารีกับไก่นะคะพี่ฝากเบอร์ไหมคะฝากเบอร์ได้นะ
เบอร์อ้อยฝากเบอร์
ฝากเบอร์
065
065ค่ะ
220
220
8383
8383โอเคค่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจบอนร้านนี้นะคะโทรมาสอบถามได้ค่ะแล้วก็มีลูกไม้เยอะแยะเลยค่ะราคาน่ารักน่ารักกระถางละ100 บาทค่ะเพื่อนๆท่านใดสนใจโทรมาสอบถามได้นะคะขอบคุณค่ะ บอนสวยๆอ่ะแล้วสีแดงฟอร์มกอใหญ่ๆนี่ชื่ออะไรคะ แดงมหาชนกราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
5,000ค่ะ
5,000นะคะโอ้สวยมากเลยค่ะใบสีแดงก้านสีดำเด่นมากเลยค่ะสวยมากเลยต้นจริงเขาสวยมากนะคะเพื่อนๆแล้วต้นนี้ล่ะคะ
ยุทธหัตถีค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
4,500ค่ะ
4,500โอ้ยบอนสวยอ่ะแล้วต้นนี้ค่ะ
ไหน
มิ่งมงคลค่ะ
มิ่งมงคลราคาเท่าไหร่คะ
4,000จ้ะ
4,000 แล้วนี่ราคาใบหลายๆสีเนี่ย
อันนั้นมิ่งมหามงคลค่ะ
มิ่งมหามงคลมิ่งมงคลมิ่งมหามงคลราคาเท่าไหร่คะ
300
300แล้วตรงนี้ล่ะคะ
เป็นลูกไม้ค่ะ
เป็นลูกไม้แต่ลูกไม้สวยมากเลยนะคะราคาเท่าไหร่คะลูกไม้ต้นนี้
ต้นนี้ 2,000จ้ะ
2,000 แล้วต้นนี้ล่ะคะ
นี่ก็ เหมือนกันจ้ะ
เหมือนกันนะคะราคาเท่ากันนะคะ
ราคาจะแพงกว่าค่ะตามขนาด
ตามขนาดตามไซส์โอเคค่ะ
ด่างค่ะ 1,300 1,300
โอ้ยกอกเกตกอกเกตราคาเท่าไหร่คะ
แสงสว่างเลยวะ ต้นนี้6,500
6,500ดูกอกเกตต้นนี้ค่ะ 6,500แล้วไซส์เล็กลงมาหน่อยละคะ
ก็มี4,800ค่ะ5,000กว่า
4,800 5,000 กว่าค่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจอยากจะเก็บเกาะเกตนะคะมาได้เลยค่ะดูดิขนาดต้นเล็กนิดเดียวจิ๋วนิดเดียวดูใบเขาค่ะดูใบเขา ดูใบเขาสวยมากเลยค่ะแล้วนี่มีชื่อไหมคะ
อันนี้เป็นศิลาหุ้มทองค่ะ
ต้นนี้ศิลาหุ้มทอง 3,500 และ350นี่มีชื่อไหมคะ
ได้ค่ะ เป็นต้นลูกของต้นนี้ค่ะ
อ๋อโอเค แล้ว อะไรเทพอัศรา
ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะไซส์นี้
12,900ค่ะ เป็นบอลกราบค่ะ
12,900 ราคาดีมากเลยค่ะบอนกาบต้นนี้ค่ะแล้วตะวันชิงพบนี่ล่ะคะ
3,500ค่ะ
3,500 3,500แล้วก็ใบเขียวแดงจุดนี่ล่ะคะสวยอ่ะ
ไปเขียวอะไรต้นนี้เหรอคะ
ใช่ใช่พริกกับเกลือไหมคะ
เป็น เมืองกอเกตเหมือนกัน
เมืองเกาะเกต
ใช่
อ๋อ
แต่เขาจะด่างไม่จัดเท่าไหร่
อ๋อโอเคโอเคคือใบเขาจะต่างกันนะคะ แล้วเล็กๆนี่ล่ะคะเล็กจิ๋วนี่ล่ะคะ
ยอดมงกุฎค่ะ
ยอดมงกุฎราคาที่เท่าไหร่คะ
ก็ถ้าเกิดเป็นแบบลุ้นด่างก็400ค่ะ ถ้าด่างแล้วก็พันนิดๆค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคถ้าด่างแล้วก็พันนิดๆถ้าลุ้นด่างก็400ใช่ไหมคะโอเคค่ะน้องขาฝากเบอร์ได้ค่ะ
แล้วแต่ความ 097929
097 939
929ค่ะ
929
8940
8940
ค่ะ
โอเคค่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจบอนน้องเขาติดต่อมาได้นะคะแม่ค้าก็น่ารักสวยอัธยาศัยดีพูดจาเพราะเพื่อนๆท่านใดสนใจโทรมาสอบถามได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ มาเจอบอนสีสวยๆแปลกๆอีกแล้วค่ะร้านต้นนี้ชื่ออะไรคะ
ต้นไหนครับ
ต้นนี้ค่ะเขาชื่ออะไรคะ
อ๋อ มันเป็นลูกไม้ครับ
เป็นลูกไม้
ครับผม
อุ้ยทำไมเขาสวยแปลกจังเลยลูกไม้นี่ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
800ครับ
800แล้วจุดสีชมพูนี่ล่ะคะ
อันนี้เป็น
ลูกตุ๊กแก
ใช่ครับ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
700ครับ
700ทุกต้นเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
มี3กระถางนะคะราคา700ค่ะลูกตุ๊กแก แล้วต้นนี้ล่ะคะ
มิ่งมหามงคลครับ
มิ่งมหามงคลราคาเท่าไหร่คะ
500ครับ
500แก้วมรกตนี่ล่ะคะ
แก้วมรกต700เหมือนกันครับ
700เหมือนกันแล้วจุดสีชมพู
อันนี้เป็นลูกไม้ครับ
เป็นลูกไม้ ทำไมลูกไม้สวยอย่างนี้
ฮะ
ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้800ครับ
800แล้วต้นนี้ล่ะคะ
ไก่
ไก่อะไรคะ
ไก่ชมพูรัตครับ
ไก่ชมพูรัด อ๋อไก่ชมพูรัดราคาที่เท่าไหร่คะ
ต้นนี้1,000ครับ
1,100แล้วต้นข้างหน้านี้ล่ะคะ
จำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้ราคาเท่าไหร่คะ 1,500นะคะ โอเคดูบอนร้านนี้บอนร้านนี้สวยๆค่ะฝากเบอร์ได้นะคะ ฝากเบอร์ได้นะ
อ๋อครับ เบอร์ 082ครับ
082
415
415
7876
7876
ครับผม
โอเคค่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจบอนร้านนี้นะคะสวยๆค่ะลูกไม้สวยๆราคาน่ารักน่ารักติดต่อมาได้นะคะโทรสอบถามมาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะตอนนี้พาเพื่อนๆมาอยู่ที่ตลาดนัดบอนสีหลังวัดป่าเรไรนะคะ บอนสวยๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะพี่ขออนุญาตนะคะ ร้านนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อขออนุญาตรีวิวลงช่องหน่อยนะคะค่ะ ในถังนี่มีอะไรมั่งคะ หนุมาน
มีหนุมานเข้าเฝ้าครับ แล้วก็มี
นี่ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะหนุมานเนี่ย
ตัวนี้อยู่ที่400
แล้วต้นนี้นะคะ
ครับ ตัวนี้อยู่ที่ใหญ่ก็ความนอนใหญ่ก็500ครับ
500แล้วนี่ราคาใบจุดๆนี่คืออะไรคะ
นี่ ทับทิมอ่างศิลาครับ
ทับทิมอ่างศิลาราคาเท่าไหร่คะ
นี่ต้นนี้อยู่ที่500ครับ
ต้นนี้ราคาที่500
ครับ อันนี้คือนางพิมพ์นะ100เดียว
มีนางเสือดาวด้วย นาง
นี่นะเป็นนางพิมพ์ครับเป็น ลูกไม้นางพิมพ์
นี่คือลูกไม้นางพิมพ์อุ้ยต้นละ100ราคาน่ารักจังเลยค่ะ
ร้อยเดียวร้อยเดียวร้อยเดียว
น่ารักจังเลย เมืองเชียงใหม่ อุ้ยเมืองเชียงใหม่
นี่คือ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ขายของไปก่อน
สีบุรีรัมย์ นี่นางรักสุด
อุ้ยดูนางเชียงใหม่ต้นนี้สิคะ เมืองเชียงใหม่เมืองเชียงใหม่ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
เมืองใหม่อยู่ที่900ครับ
900
สวยมากตัวใบจะสวยกับสีสวย
ใช่ค่ะพี่หนูไปหลายที่แล้วหนูเพิ่งเจอเนี่ยเมืองเชียงใหม่
นี่ครับ มีเชียงใหม่ไม่ค่อยเจอครับไม่ค่อยเจอ
ตับเมือง ตับจังหวัด นี่อะไรคะเนี่ยราหูอะไรคะ
ฮะเป็นบอลราหูครับราหู
ต้นนี้ บอราหู
รา
ราคาเท่าไหร่คะพี่
หูอมจันทร์ตรงนี้ราคาประมาณ900เหมือนกันราคา
900เหมือนกันนะคะและตรงนี้ราคาเนี่ย
ครับ อันนี้เป็น ตัวนี้ก็เป็น
มัคควานปะคะหรือว่าอะไรเนี่ยต้นนี้
อันนี้เป็นมัคควานครับ
มัคควานราคาเท่าไหร่คะ
ครับนี่อยู่ที่1,500ฮะ
1,500แล้วต้นนี้ราคาถัดมา
นี่เจ้า จักรพรรดินะเจ้าจักรพรรดิ
เจ้าจักรพรรดิราคาเท่าไหร่คะพี่
ตัวนี้อยู่ที่1,500เหมือนกัน
1,500เหมือนกันเจ้าจักรพรรดิ
แล้วก็มีสีบุรีรัมย์
ศรีบุรีรัมย์ราคาเท่าไหร่คะ
สีบุรีรัมย์นี่ตัวนี้อยู่ที่2,000
2,000
แล้วก็มีนางลากสดนะครับ
นางรากสดราคาเท่าไหร่คะพี่
นี่อยู่ที่2,000
2,000
ครับ
พี่นี่ที่ร้านนี้ขายออนไลน์ไหมคะ
ออนไลน์ไม่ได้ขายนะครับ
ขายออนไลน์ไหม ไม่ได้ขายนะคะ
นี่ขายสดเลยครับขายสด
อ๋อคือถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจต้องมาที่ร้านเลยใช่ไหมคะ
ครับมันก็มาที่ร้านเลยครับ
พี่ขายประจำที่นี่
อยู่ที่ดอนเจดีย์ครับ
อ๋อที่ดอนเจดีย์พี่ฝากเบอร์ได้นะคะเผื่อเพื่อนๆผ่านไปผ่านมา
อ๋อได้ครับได้ครับ
เบอร์อะไรคะ
064
064ค่ะ
935
935
1550
1550โอเคค่ะเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะฟาร์มพี่เขาอยู่ที่ดอนเจดีย์นะคะโทรมาสอบถามติดต่อราคาได้เลยค่ะบอนพี่เขาเยอะมากเลยนะคะไม่ใช่มีแต่บอนนะคะ
ครับ
มีไม้ต่างๆมากมายเลยค่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจที่บ้านพี่เขาบอกมีเยอะเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็โทรมาเบอร์นี้ได้ค่ะพี่คะไอ้ต้น ข้างในนะต้นใหญ่ๆนั้น
ตัวนี้เป็นหงสุวรรณ
ของสุวรรณราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่
อยู่ที่ 1,500ครับฟอร์มใหญ่
พัน อ๋อ
1,500ครับนี่ฟอร์มอยู่ที่1,500ฟอร์มใหญ่ครับ
อุ้ย อ๋อฟอร์มใหญ่ตั้งแม่ได้เลยค่ะ1,500 บาทค่ะ
ครับครับ
โอเคแล้วข้างล่างล่ะคะพี่ข้างล่างอ่ะนี่
อันนี้เป็น หงเหิน
หงเหินราคาที่เท่าไหร่คะต้นนี้
ตัวนี้อยู่ที่800นะครับ
800อ๋อแล้วไก่ตัวนี้ล่ะคะไก่นี้ราคาเท่าไหร่คะ
ไก่นี่ไก่ อยู่ที่500
ไก่ต้นนี้ 500 นะคะไก่ตัวงามค่ะไก่ตัวงาม 500 บาท
ไก่เป็นไก่ตัวงามเป็นไก่ตัวงาม ไก่ตัวงาม ครับ
โอเคค่ะเพื่อนๆท่านใดสนใจโทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะคะบอนพี่เขาเยอะมากเลยค่ะและสวยๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ
มาดูบอนเบบีกันค่ะคุยไม่ยากแล้วค่ะพี่ขอแค่ราคา <laughs> ที่ลงราคาให้หมดเลยนะ <laughs> ที่ช่างลงราคาให้หมดเลยในถาดนี้มีอะไรมั่งคะ
มีไทยนิยมครับ
ไทยนิยมไทยนิยมราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ใช่ครับ 500
500ทุกกระถางนะคะ
ใช่ครับ
แล้วนี่ราคานี่ต้นนี้
อันนั้นจะเป็นแสนคำแมนลุ้นป้ายครับ
แสนทำแมนลุ้นป้ายราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ใช่ครับ 500เท่ากัน
500 แล้วอมต้นนี้อมพระพลาใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับตัวนั้นอมพระพลาครับ
ราคาที่เท่าไหร่คะ
450ครับ
450แล้วตรงนี้ราคา
อันนั้นจะเป็นบอนของ สวนพิพัฒน์พงศ์ครับเป็นเทวกรรมลังลาครับอีกราคาหนึ่งแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นราคาลุ้นป้าย
ราคาลุ้นป้ายอยู่ที่เท่าไหร่นะ
500ครับ
500แล้วต้นนี้ราคาสีออกแดงๆนี่
อันนี้จะเป็นลูกไม้ครับ
ลูกไม้นะคะ
ใช่
ต้นนี้ขายที่เท่าไหร่คะ
390
390แล้วต้นนี้ราคานี่3-4ต้นเนี่ย
จะมีเป็นรัตนพลครับ
รัตนพลเหมือนกันไหมคะสี่ต้นเนี้ยเหมือนกันไหมคะ
ใช่ครับเหมือนกันเลยสี่ต้น
ราคาที่เท่าไหร่คะ
อันนั้น550
550และนี่อุ้ยใบแปลกจังเลย
อันนี้จะเป็นเทพพิทักษ์ครับ
เท พิทักษ์ราคาเท่าไหร่คะ
อันนั้นขายอยู่ที่690ครับ
690ทุกกระถางเลยนะคะ
ใช่ครับ
และนี่ราคา
อันนั้นจะเป็น
กัดสีออกแล้ว
สาวสงขลา
สาวสงขลาราคาเท่าไหร่คะ
สาวสงขลาต้นนั้นอยู่ที่550
นี่คืออ๋อนี่คือต้นแม่ใช่ไหม
เวลาโตจะเป็นต้นแม่
ใช่ครับอันนี้จะเป็นต้นแม่สาวสงขลาแล้วก็อันนี้จะเป็นต้นแม่ของ
คะ
ที่พี่ทัก
เทพิทักษ์ครับ
อ๋อโอเคนี่โชว์หรือว่าขายคะต้นแม่เนี้ย
ขายด้วยครับ
ขายอย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ถ้าอย่างนั้นผมขายอยู่ที่ 1,500 ครับ
ดูก่อนได้จ้า
1,500นะคะ
เทวกรรมลังรักครับพี่
แล้วต้นนี้ค่ะต้นนี้สวยเนี่ย
อันนี้ศิลาหุ้มทองครับ
ศิลาหุ้มทองราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้ 15,000 บาท
นี่ค่ะ ขายข้างล่างเลยทั้งหมดเลย
15,000 บาท
ตอนนี้ 500
โอเค
มันไม่ด่าง
น้องฝากเบอร์ได้นะคะ
ใช่ครับลุ้นด่างอันนี้ยังอยู่พอครับ
ได้ครับ
ฝากเบอร์ค่ะ
อันนี้2,000
096ครับ292
ถ้าเป็นตัวด่าง
0962925816
5816ครับ
โอเคค่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจบอนน้องเขานะคะโทรสอบถามมาได้นะคะบอนสวยๆค่ะ
แต่ว่าของผมเอามาล้นด่างได้4-5 ต้นนะ
ครับ
บอนสวยๆค่ะเพื่อนๆท่านใดสนใจ
ฟอร์มพิมานต้นนี้ 2,000
เพื่อนๆท่านใดสนใจโทรมาได้นะคะ
เท่ากันพี่2,000
ดูบอนปอมกอต้นนี้ค่ะต้นนี้เขาชื่ออะไรคะใช่ฮกหลงไหมคะ
เหลืองลาหุ้นค่ะพี่
เหลืองลาหุนโอ้ยสวยจังเลยดูใบเขาค่ะดูใบเขาใบเขาสวยมากเลยต้นนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะเนี่ย
3,000ค่ะ
3,000นี่เหมือนกันไหมคะ
ข้างล่างเป็นหกล่องจ้ะ
ข้างหลังเป็นฮกหลง แยกไปแทบไม่ออกเลยเนาะต้องคนที่เล่นบอลจริงๆมองปุ๊บนี่จะรู้ปั๊บเลยแล้วฮกหลงนี่ราคาเท่าไหร่คะ
หกล่องเท่าไหร่นะแม่ หกล่องเท่าไหร่
1,100แล้วต้นนี้ราคาฟอร์มกอเริ่มเลยเนี่ย
ต้นนั้นไม่ทราบชื่อค่ะ
ไม่ทราบ อ๋อนี่ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
2,000ค่ะ
2,000แล้วต้นนี้ราคาเขาชื่ออะไรเนี่ย
อันนั้นก็ไม่รู้ชื่อ
<laughs> นี่อุ้ยทำไมใบเขาสวยจังเลยอ่ะ ก้านดำ
เก่าค่ะ ทิ้งใบแล้วน่ะ ใบจะเน่าแล้ว
ก้านไม่ก้านเขาดำแล้วคือใบเขาสวยอ่ะใบเขาสวยแปลกอ่ะราคาที่เท่าไหร่คะต้นนี้
ขาย1,700
1,700นะคะแล้วอันนี้ใช่พริกกับเกลือไหมคะ
น่าจะใช่ค่ะ ในซื้อในนามนั้นใช่ไหม
ไอ้นี่
อะไร
แม่ซื้อมาเม็ดเงินไม่ใช่เหรอ
เออพูดผิด พูดผิดจำผิดจำผิด
<laughs> ราคาเท่าไหร่คะต้นนี้แต่เขาเหมือนพริกกับเกลือนะราคาเท่าไหร่คะ
ขายอยู่ 1,300ค่ะ
1,300เนี่ยสะดือสีแดงเหมือนพริกกับเกลือ
พูดผิด
ไม่ผิดแล้วต้นนี้ราคาต้นนี้สวยค่ะเนี่ย
อันนี้เป็นบอนกาบ
บอนกาบราคาที่เท่าไหร่คะ
จ้ะ ขายอยู่2,000
ขายอยู่2,000นะคะแล้วนี่ราคาไอ้กระถางเล็กๆนี่
อันนี้
มีชื่อไหมคะหรือว่าเป็นบอน
ซ่องอันนี้จะเป็นเทพิทักษ์ค่ะ
เทพิทักษ์สองต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะ
400ค่ะ
400แล้วต้นนี้ราคาสีชมพูนี่
สีชมพูนั้นไม่รู้ชื่อค่ะ
ไม่รู้ชื่อ
แต่อันนี้ตะเคียนทอง
อันนี้ตะเคียนทองนะคะตะเคียนทองราคาเท่าไหร่คะ
ตะเคียนทองเท่าไหร่แม่
300
300
300นี่ขายออนไลน์ด้วยไหมคะ
ขายด้วยค่ะ
ขายด้วยใช่ไหมคะน้องฝากเบอร์ได้นะคะ
เดี๋ยวหนูให้เป็นหน้าเฟซ
นี่นะคะเฟซน้องเขาถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจบอนเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็มีบอนหายากบอนหายากบอนเก่าเก็บด้วยนะคะ
ส่วนมากจะเน้นบอนเก่า
ใช่ไหมคะร้านนี้ส่วนมากจะเน้นบอนเก่าราคาต่อรองกันได้คุยกันได้ค่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ติดต่อน้องเข้ามานะคะขอบคุณค่ะ เจอบอนสวยๆอีกร้านหนึ่งแล้วค่ะ หนุมานเข้าเฝ้าต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะ
นั้นบอกว่าที่1,000ค่ะ
ตั้งไว้ที่1,000นะคะ แล้วเพชรพันล้านต้นนี้นะคะ
700
700แล้วต้นถัดมานี่เขาชื่ออะไรคะ ลูกผสม จะเหมือนฮกหลงก็ไม่เหมือนเนาะต้นนี้ตั้งไว้ราคาเท่าไหร่คะ
350
350นี่จะเป็นบอนปลูกเองทำเองใช่ไหมคะ
ก็ซื้อมาแต่เป็น
ซื้อบ้างทำบ้าง
ซื้อชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะปลูกเองด้วยบ้าง
อ๋อส่วนมากจะเป็นบอนแบบจากชาวบ้านมานะคะ
ใช่
แล้วต้นนี้ชื่ออะไรคะนี่สวยจังเลยเนี่ย
อันนั้นจะเป็นอะไรต้องเชียนที่เบญจรงค์
สีเบญจรงค์ราคาที่เท่าไหร่คะ
ใช่ป่ะ
700
700ค่ะ
700แล้วต้นนี้ใช่ม่วงมงคลไหมคะ
อันนี้ไม่ใช่ค่ะอัน
ไม่ใช่หรอก
ใช่
นี้เป็นแดงสุริยนต์
ดองแดงสุริยนต์ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
700ค่ะ
700
ใช่
และนี่ปรับแป้งหรือพริกกับเกลือคะ
อันนี้ป้าแป้งค่ะ
ปรับแป้งราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้ป้าแป้งอยู่ที่
100
100เดียวค่ะ
100เดียวเป็นฟอร์มกอปรับแป้งน่ารักน่ารักแล้วต้นนี้ล่ะคะ
ไม่รู้จักชื่อ
อันนั้นไม่รู้ชื่อค่ะ
<laughs> ไม่รู้สึก
อันนั้นมาแบบไม่รู้ชื่อเจ้าของก็ไม่รู้ชื่อค่ะ
อ๋อ แล้วชายชนต้นนี้ล่ะคะ
2,000ค่ะ
ต้นนี้2,000เดิมป้ายมีใบสีแดงๆสวยค่ะสวย จะฝากเบอร์ไหมคะน้องฝากเบอร์ไหมคะ
เบอร์เชียน092
092
อะไรนะ417
417
อะไรนะ
0234
0234
0234โอเคค่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจบอนร้านนี้โทรติดต่อสอบถามมาได้นะคะบอนสวยๆบอนบ้านๆราคาน่ารักน่ารักราคากันเองค่ะ เพื่อนๆท่านใดสนใจโทรติดต่อมานะคะ
อันนั้น200
ขออนุญาตรีวิวลงช่องได้ไหมคะ
ครับผมเชิญเลยครับ
เชิญนะ อันนี้คืออะไรคะมีชื่อไหมคะเนี่ยถาดนี้
ลูกไม้ครับ
ลูกไม้ราคา200 บาททุกต้นใช่ไหมคะ
ครับผม
นี่ก็เหมือนกันนะคะลูกไม้ไม่มีชื่อนะคะ
ครับ
ราคา200 บาท ถังนี้ก็เหมือนกันค่ะ200 บาทสวยๆค่ะ อันนี้มีชื่อ
ไก่สวรรค์นะ
ไก่ทองมณีไก่ทองมณีราคาอยู่ที่400
ไก่ทองมณีนะ ครับผม
400ทุกต้นเลยไหมคะ
ครับผม
อ๋อ แล้วนี่คืออะไรคะเขามีชื่อไหมไทยนิยมไหมเนี่ยทำไมเขาเหมือนไทยนิยม
เป็นลูกไม้
ลูกที่ดาแม่กอง
ลูกธิดาแม่กอง
ลูกธิดาแม่กอง ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
ต้นละ500ครับ
ต้นละ500มี3ต้นนะคะ
ครับ
ราคาเท่ากันนะคะ
ครับผม
แล้วต้นสีแดงนี่คืออะไรคะ
ลูกไม้ครับ
ลูกไม้ผสมไก่จ้ะ
ลูกไม้ ลูกไม้ผสมไก่ อันนี้เป็นบอนกาบ บอนกาบนี่มีชื่อไหมคะ
ไม่มีค่ะลูกไม้
ไม่
ราคาเท่าไหร่คะ
500 ครับ
500 จ้ะ
500แล้วธิดาแม่กองนี่นะคะ
500เหมือนกัน
500เหมือนกัน นี่เขาคล้ายกันเนาะ ทำไมต้นนี้ไม่มีชื่อต้นนี้มีชื่อเนาะ
คล้ายๆกันนั่นแหละ
สวย <laughs> สวย แล้วตรงนี้ล่ะคะ แล้วตรงนี้ล่ะคะ ตรงนี้มีชื่อไหมคะ
เป็นบางต้นครับ
เป็นบางต้น
อันนี้ไก่ ทองมณี อัน
ราคาเท่าไหร่คะต้นนี้
400ครับอันนี้ไก่ชมพูละ อันนี้บอลกาบไก่
นี่ อันนี้บอนกรอบไก่ แล้วชมพูนี่
400เหมือนกัน
อ๋อ อุ้ย800นี่ชื่ออะไรคะเนี่ยทำไมใบเขาสวยจังเนี่ย
ไก่มงคลทรัพย์ค่ะ
อ๋อ มงคลทรัพย์ ใบเขาสวยเนาะ ม้วนแปลกน่ารักอ่ะ
ใช่ค่ะ
ราคา800บาท แล้วก็สุริยัน350ทุกต้นไหมคะ
ครับผม
ค่ะ
อ๋อ นี่มีขายออนไลน์ไหมคะ ได้ขายออนไลน์ไหม
ช่วงนี้ไม่ได้ขายแต่ขายอยู่แต่ไม่ได้ขายเลย
จะฝากเบอร์ไหมคะ ฝากเบอร์ได้นะ
098ค่ะ
098
139
139
4388
4388 โอเคค่ะ
ชื่อนัทค่ะ
ค่ะ เพื่อนๆท่านใดสนใจ โทรมาสอบถามได้นะคะ
ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ตามต่อ EP 3 นะคะ เพราะว่าบอนสุพรรณนี่เยอะมากเลยค่ะ เวลาไม่พอต้องตามต่อคลิป 3 นะคะ